สิ้นสุดการรอคอย นี่คือฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ นี่คือฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศประจำปีนี้ครับรายการปิดลีกคุณภาพหนองเป็ดครับครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ครับวันนี้พวกเราทีมภาคครับผมต่อตั้มสุเทพครับเฮียนุตุพีครับและตะละของผู้ช่วยต้องครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย ผู้ชิงชนะเลิศครับนี่ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอย ใครจะได้แชมป์ครับรายการนี้หนองเป็ดครับของปีนี้ครับต้องบอกว่าถ้วยรางวัลใหญ่โตมากครับสมศักดิ์สมศรีของขึ้นไปครับตรงกลางครับพื้นที่ของทางด้านคุณชารัชนนท์ครับ
ใช่มาดามใหม่ไหมใช่ไหม
ใช่เลย
มาดามใหม่เอ้ยแพบ
เออ
แล้วก็
ก็
โมฮัมเหม็ดกาก้าครับแม่ส่วนทางด้านผู้บรรยายครับวันนี้อยู่กับเราสองคนครับนำทีมโดยทางด้านพี่ตั้งต่อตั้งสุด
สบายใจ
อ๋ออ้าวเฮียแล้วโอโซยซ้ายมาพับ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 โย
เฮ้ยไอเด็กกูทำเทนนี่มึงไม่ได้หรอกนะ
น้องโอ ทำไมอ่ะ
ทำไม่เป็น
น้ำเชื้อไม่ดีอะเด็
ไม่ดีไม่ดี
แล้วก็
เอาแล้วก็เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย เอ้ยกับฟรีคิกจังหวะนี้ของเขาแล้วซอยเท้า
เฮ้ย แบ็คเหมือนกันแต่เราแป๊บหนึ่งโอซุยกำลังทำงานอยู่นี่ยังไม่ได้ครับไหลไม่มายิงตามตามแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยยักเรียนเข้าจังหวะตรงกลางมาพื้นที่อันตรายแล้วเลวัตบอลให้ตรงกลางออกจากซ้ายเปิดตัดช่องนี้บอลคือตรงกลางมาแล้วเพีย
ยัง
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
ยังอยู่ แล้วจะขยับกับธีรพัฒน์ให้มาเลวัตเลวัตครับต้องย้อนคืนกลับมาใหม่ครับพี่นพพาเก้ายกโค้งโค้งมาไม่ผ่านโอ้หนูการเพื่อนเจ็บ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 
เก็บเก็บเก็บขอโทษขอโทษพวกเราครับพวกเราครับ
เข้าเข้าจบฮะ
เอาครับไปชมกันต่อครับในสนามครับเกมพวกเขาเริ่มแล้ว เฮ้ย เห็นน้องปะ แม็กเคลียร์เลย
ใช่เหรอ เออ
แล้วพับให้
ยังอยู่
เรียบร้อยแล้วเถอะ
โอ้ยาวไปเสร็จแล้วครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับนามนาชัยครับออกบอลเร็วไปเลยให้มาที่โอลังโอซุ
ขโยแถบซ้ายบอลลงไว้ก่อนโอ้โหสวยเอาตรงกลางขยับหนึ่งขยับสองไปไม่ได้ตรงกลางครับมาตั้งกันไปแถบซ้ายเปิดไปไปครับที่ทางของเจ้าแฝดครับอยู่ทางด้านของเจ้าแฝดซ้ายขวายกให้ไปมางานเข้า
โอ้ ไม่เล่นฟุตบอล
ถ้าลาลาออกเองไม่โดนไล่แน่นอน
อ๋อ แต่จังหวะนี้ครับใส่ขวาแพ้เฮ้ยแล้วแถวสองแพ้เรียบยังเรียบยังอยู่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อยู่แล้วแล้วไปแล้วจ้าสำหรับทางด้านเจ้าหนูมหัศจรรย์พิษเอ๋ยพิษทาวัฒน์พับ
พับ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 
ยัง
อยู่
แล้วไหลมาตรงนี้ปีเตอร์เต็งพับพับ
พับ
ไทยรัฐเงยหน้าเงยตาจังหวะนี้ไหลมาปองสักดานพัง
โอ้ยอยากได้ทีอยากได้ที
ยังอยู่โยกเข้าไว้ ยีพับยังพับ ยังพับยังพับเรียบ รับทางด้านคุณแล้วก็คุณชายรัชชานนท์
เอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจังหวะนี้มาพวกเขาจะได้เตะมุมเข้าไปครับมาดูเสาแรกเสาสองขึ้นมาจะตบเทป
ยังไม่ผ่าน
ยัง
ออกขวามาแล้วจะแฟนลงมาอีกทางให้มาเฮ้ย ยัง
อยู่ใครครับต้องสั่งกำแพงหน่อยตัวเองต้องระวี่ระวังหน่อยครับจังหวะนี้มาครับอย่าต้องครับโดดนะโอ้
เฮ้ย เรียบร้อย เรียบ เรียบร้อย เรียบร้อย